สวัสดีครับ พบกับจ้อง BALLBILL VDOGAMES นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ รองเท้าไนกี้ เท้าสตั๊ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ ผมกลับบ้านพอดีเนาะ ก็เลยถือโอกาสรีวิวตัวนี้เลยนะครับ กล้องมันจะสั่นหน่อยเด้อ เพราะว่าผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ <laughs> โอเคครับ มาดูกล่องกันนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็น NIKE Tiempo นะครับ Legend 8 Academy นะครับ FG/MG เนาะ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 3 ปีละ ลงเล่นบ่ต่ำกว่า 20 นัดนะครับ โอเค ไซส์นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ 11 US นะครับ 10 UK แล้วก็ 290 JP นะครับ โอเค มาดูตางในได้เลยครับ มันจะสั่นๆ หน่อยเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยเหมาะหัวเท่าใด สีกับสีชมพูขาวดำนะครับ สี นี่ไปเจอในซูเปอร์สปอร์ต กล่อง ในกล่องจะมีแต่กระดาษแก้วนะครับ แล้วก็กล่อง โอเค ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ มันจะลำบากหน่อยนะ มือกำ โอเคครับ NIKE Tiempo นะครับ Legend 8 Academy นะครับ เป็นตัวรองบ๊วยนะฮะ ไนกี้ก็จะมีตัวบ๊วยเนาะ แล้วก็ตัว Academy นะครับ แล้วก็เป็นตัวโปร สุดท้ายตัวท็อปนี่เป็นตัว Elite นะฮะ ราคานี่ก็ตัวบ๊วยนี่ผมไม่แน่ใจ 1,800 ก็รองบ๊วยนี่ 2,700 นะครับ แล้วก็ตัวโปร ตัวรองท็อปเนาะ 5,000 แล้วก็ตัวท็อป Elite นะฮะ 7,800 บาทนะครับ โอเค ขอรีวิวนะฮะ มันจะสั่นๆ หน่อย โอเคครับ โอ้ย อัปเปอร์นะครับ ทำมาจากหนังวัวเนาะ ตรงนี้ครับ นิ่มนะฮะ เป็นหนังวัวที่พรีเมียมเหมือนกันนะครับ นุ่ม อันนี้ผมใส่จนเมื่อก่อนมันจะเป็นโครงเนี่ย เห็นโครงมันก่อ โครงเอาไว้เสริมโครงว่ามันเป็นหนังชิ้นเดียวเนาะ มันบ่มีการตัดเย็บอะ บ่มีฮอยตัดเย็บเลยอะ แล้วก็เขาจะเสริมโครงที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ย ทำโครงอยู่ปื๊นของหนังแท้นะฮะ เป็นเหมือนคล้ายๆ ไดมอนด์สกินนี่แหละ ผมตั้งชื่อเองนะ เพราะมันเป็นเหมือนเพชรอะ แต่มันเป็นนูน เป็นลึกลงไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ชุดนี้ชุดสีขาวเนาะ หนังสังเคราะห์ ด้านหลังก็จะเป็นตัวหนังสือคำว่า Tiempo นะครับ หางตัวของ Nike เนี่ยจะยาวมาถึงฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะบ่มีโลโก้นะครับ เป็นหนังวัวนะฮะ แต่หนังวัวของ Nike นี่ผมบอกเลยว่ามันนิ่มมากนะฮะ ตอนนี้รุ่นใหม่ออกแล้วนะครับ เป็น Tiempo 9 นะครับ เล็งๆ ไว้อยู่ฮะ น่าจะเป็นตัว Academy เหมือนกันครับ 2007 แต่บ่ฮู้จะซื้อสีขาวหรือสีดำดีเนาะ อยากให้รีวิวคอมเมนต์มากำนะครับ อยากดูสีขาวหรือสีดำ <laughs> โอเคครับ นี่ผมใส่ดันทรงไว้เนาะ ด้านในเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า บ่ถอดออกมานะ ถอดบ่ได้ ผมซื้อดันทรงมาใส่ ชุดพื้น ชุดปุ่มนะครับ ปุ่ม FG เนาะ แล้วก็ MG Multi Ground คือสามารถเล่นได้ทั้งหญ้าจริงกับหญ้าเทียมเนาะ ปุ่มก็จะเป็นปุ่มใบมีดผสมกับปุ่มกลมนะครับ เป็นสายคลาสสิกเนาะ เป็นสายคอนโทรล คอนโทรลเป็นสายหนัง การสัมผัสบอลที่นุ่มนะครับ มีตัวนี้ไว้ซับ จับบอล ไว้ซับแรงนะครับ แต่ของผมนี่เต็นบานเนาะ พอใส่ไปปุ๊บ มันบ่ค่อยมีละ <laughs> มันขยาย ใส่ลงเล่นหลายนัดแล้วครับ ตัวนี้ทางหน้ามันปริอะครับ ผมก็เลยเก็บไว้ดีกว่า ยังมีโอกาสได้ซ่อมเนาะ เตะขูดกำเดียวบ่ได้ เรียบร้อยเลยครับ แต่มันก็ปริแค่เฉพาะตรงนี้นะ ตัวอื่นบ่มีครับ เป็นฮอยนี่ขัดบ่ออกครับ ผมเอาสเตย์คลีนขัดแล้วก็ยังขัดบ่ออก น่าจะเป็นเข้าไปที่หนังมันเลยนะฮะ ตัวนี้การสวมใส่นะครับ ครั้งแรกเนาะ เป็นอย่างที่ทรมานครับ ใส่ครั้งแรกปวดน่องปวดตีน เล่นอยู่หนึ่งแมตช์ พอเข้าแมตช์ที่สอง มันจะเริ่มขยายแล้วครับ ตั๋วเฮาใหญ่เนาะ มันขยาย ขยายเสร็จปุ๊บ จะเริ่มใส่สบายละ เริ่มเบาละ เริ่มคุ้นชินกับเท้า ตอนนี้ก็เล่นยาวเลยครับ เป็นตัวที่ชื่นชอบนะ ผมเสียดาย ผมบ่กั๋ว กั๋วมันปริมากกว่านี้ก็เลยยั้ง แล้วก็ซื้อกู้ใหม่แตนเนี่ย <laughs> ส่วนเขาเรียกตัวข้อข้างในเนี่ยครับ มันบ่ใจ้เป๋นกำมะหยี่หรือเป๋นหยัง มันเป๋นผ้านะครับ มันเป๋นตั๋ว Academy เนาะ มันจะทำหื้อชื้นได้นะครับ ควรเล่นเสร็จแล้วก็เอาไปเป่าพัดลมนะครับ ทำให้มันแห้งครับ ไม่งั้นมันจะชื้นแล้วมันจะอับ มันจะเหม็นนะ นี่ โอเค แล้วลิ้นนะครับ ลิ้นจะเป๋นลิ้นผ้านะครับ แล้วก็บวกกับหนังอยู่เนี่ย ติดนึ่ง <laughs> เป๋นต๋าไนกี้นะ นี่ครับ ข้างเนี่ยเป๋นข้างตี้ ข้างซ้ายเป๋นข้างตี้ดูดีที่สุดละ เอ้ย ข้างขวานี่จะเป๋นรอยหน่อย เพราะใช้เป๋นเท้าหลักในก๋านเตะเนาะ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> พอดีมีโอกาสปิ๊กบ้านครับ ก็เลยได้มารีวิวนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบก๋านรีวิวรองเท้าสตั๊ด NIKE Tiempo Legend 8 นะครับ ตั๋ว Academy เพียงเท่านี้เนาะ รอบหน้าจะเป๋นรองเท้าอะหยัง ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ปรับปรุงตรงไหน จะได้พัฒนานะครับ ขอบคุณนะครับ